เออมองมา
ให้ตัดใจ
เออตามุ่งมั่นเออ
อย่าผลักไสฉันให้ไกลเลย อย่าขอ
เออมุ่งมั่นเออไปตามเสียง
ปล่อยให้ฉัน ได้เฝ้ารอ คนที่รักแค่ได้เฝ้ารอก็สุขใจ
ใช่มันต้องแยกให้ออกเป็นอารมณ์อารมณ์อารมณ์ไม่งั้นมันจะไม่งั้นมันจะ
ตก
ตกไปหมดเลยเออ ไม่งั้นมันจะตกไปหมดเลย ฮู้ฮู้ฮู้อืม
เมื่อวานเมื่อวานเนี่ย แอบหลบแอบหลบไปอยู่คนเดียวที่พลาซ่า เบย ไม่วิงวอนให้เธอ
โอ้มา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 
อ้อนวอนให้เธอมีใจ
โอ้ มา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 
อย่าใจรัก
เป็นอะไรจะมาปลอบทำไม
นั่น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 
ไม่รู้แต่ฟังเพลงนี้แล้วนึกถึงแหลม
พวกนี้นี่ เฮ้ย
พี่เนี่ยผมผมผมเจอหน้าพี่ผมนึกเพลงอะไรรู้ว่าเพลงเนี้ยลมหนาวมา เมื่อใด ใจฉันคงยิ่งเหงา
เออรู้โสดรู้
คืนวัน
แอบรักผัวชาวบ้าน
เออนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
เมามัว
ตายตายตาย นอกจากนอกจากเรื่องของ backing track เรื่องอะไรพวกนี้แล้วเราเป็นห่วงอะไรอีกไหม
ไม่ครับ
กลัวร้องไม่ถึงค่ะห่วงเรื่องส่ง
ไม่ไม่ห่วงครับ
ว่าห่วงเรื่องเวทีกลัวมันใหญ่เกิน
ผมเรื่องสุขภาพเฉย
เออมันใหญ่เกินเล่นยาก
เออกลัวแบบไม่
เรื่องมาฆ่าตัวเอง
ไม่เคยไม่เคยแบบเดินมาก่อน
ทำไมอ่ะ
เขาบอก scale scale มันจะใหญ่ขึ้น
เสียงไม่ถึงครับ
ทำไมเสียงไม่ถึงก็เราออกจะแบบโอ้โหประสบการณ์เยอะแยะกันขนาดนั้นตั้งกี่วีคแล้ว
เสียว
ฝึก
มันน่าเวทีใหญ่
สเกล
เยอะๆ
ใหญ่
ด้วยอ่ะ
ฝึก
ใหญ่
ใหญ่กว่าสองเท่าอ่ะ
เยอะๆ
ตอนแรก
ครับอะไรนะ
เดินไงทั่ววะ
โอ้เยอะไปอันนั้นก็เยอะไป
ตอนแรก
อันนั้นก็เยอะไปเออ
ไม่มียกแผ่นซ้าย
เออ
เดินเดินไงให้ทั่ว
ถึงซ้อมดีๆฮะ
ถึงเวลาแล้วที่ต้นจะมามันจะล้นมาก
พี่จ๋าพี่จ๋า
โอ้โห คือมันใหญ่อะคือมันใหญ่
ใหญ่
ใหญ่อ้าขึ้นขนาดนั้นเอาเป็นว่าการบ้านคือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยครูได้ดูทั้งสองเพลงเนาะ
วีคนี้ได้เพลงมัน
ครับผม
นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆพัฒนากันไปเรื่องของอารมณ์เรื่องของ move move เดี๋ยวครูนิวก็จัดการเองแต่ครูจะเน้นเรื่องของอารมณ์ของเพลงแต่ละเพลงแต่ละเพลงให้
พรุ่งนี้ครูเมย์มาป่ะครับ
มา คงหายเจ็บแล้วล่ะ
เขาเจ็บอะไร
ฮะเขาปีนไง
ปีน
อ๋อไอ
ทุกเช้
อยากรีบ
จริงเห
า
บ้างมั่ว
รอครับว่าครูเมย์ซื้อนี่มาเหรอครับซื้อไอ
อยากเล่นเปียโนพี่
ก็จะเล่นหนังเรื่องนี้ไง
ฮะ
เออว่า
เล่นหนังเรื่องอะไรฮะ
ต้องฝึก
เล่นหนังเรื่องอะไร
เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันจะใช้มันจะใช้มันจะใช้เอเนจี้
โอ ทุ่มเท
เออแล้วก็ฝึกทุกวันด้วยพื้น
แล้วครับแล้วแล้ว ตอนนี้คุณเมย์เล่นเล่นเล่นได้เล่นได้ป่ะครับเล่น
เฮ้ยไม่ใช่
นะ
เล่นเขาเขาทำไมที่เขาจับคุณเมย์ทำ
ได้ได้แค่นี้ปีนขึ้นไปได้แค่นี้
คุณจุ๋มเล่นไหมคุณจุ๋มเล่นไหม
ฮะกูเล่นตั้งนานแล้ว
เอาจริงเหรอ
เออ
เอาจริงๆเหรอจริง
ก็จริงๆแต่ว่าครูครูปีนได้แค่นี้แต่ถ้าเป็นผ้าครูปีนนู่นแต่ถ้าเสาไม่ไหวอ่ะมันต้องใช้ตรงนี้เยอะ
จริงป่ะครับ เจ็บป่ะครับ
ค่ะแรกๆเจ็บแต่ว่าหลังๆโอเค
เขาบอกว่าตอนนี้นิยมนี่ครับ
ใช่
ถามว่ารู้ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถามว่าอยู่ในนี้รู้ได้ไงว่าเขานิยมกันอ๋อก็เห็นครูเขาบอกมาอีกทีนึง
เดา เว้ย
ว่าเขานิยม
เดี๋ยวไปดูเด็กๆข้างนอกหน่อยว่าเป็นยังไง
อะไรนะครับ
เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆข้างนอกหน่อยว่าเขา ต้องการความช่วยเหลือกิ้วนะอย่าลืมนะสมาธิซ้อมกันเองดีๆอย่าไปแบบว่า พะวงกับเล่น หาที่ส่วนตัว
พี่ต้นพี่ต้น
ซ้อมไปเยอะพรุ่งนี้อย่าลืมนะสองเพลงสองเพลงนะ
แป๊บ
พี่ต้นมานี่หน่อยพี่ต้น
ลุยเลยลุยเลย
ยังไม่ได้ backing track
อะไรนะก็เดี๋ยวพอเย็นนี้เข้ามาไงเออ
ซ้อมคืนนี้ ขอบคุณครับครูครับ
ค่ะ เดี๋ยวครูไปดูพวกเพื่อนๆก่อนนะคะ
อยากเล่นเปียโน
เป็นไรเจมส์อย่าเว่น
The missing piece.
เว่นถึงตอนไหน
You made me believe that there's nothing in this world I can be. I never know what you see,
ตั้งแต่มาแรกถึง
but there's
กี่คำอ่ะ
เป็นร้อยอ่ะ
something in the way.
เกินอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้าร้อยเชื่อได้
One word ครับ
วันนี้เพิ่งพูดครั้งแรกเองวันนี้เพิ่งพูดครั้งครั้งเดียวเอง วันนี้ผมไม่ค่อยได้พูดแล้ว ตั้งแต่สามอาทิตย์สองสามอาทิตย์แล้ว นอนนอน
เดี๋ยวไปเข้ามาน้ำเดี๋ยวมา
มาคุยกันก่อน
คุยอะไร I don't have I don't have I don't have anything to talk to you กินน้ำป่ะเข้าน้ำ
topic เดี๋ยวมานะมานะ
เข้าน้ำอะไร
มานี่นะ มาที่ตรงนี้มาหาด้วย